ลังในพื้นที่ภาคใต้เตรียมความพร้อมและติดตามข่าวสารสภาพอากาศเพื่อสามารถช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงทีขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการให้ปภ.ช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือและฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยและผู้ประสบภัยสี่จังหวัดได้แก่นครศรีธรรมราชกระบี่ปัตตานีและชุมพรด้วยความรวดเร็วทั่วถึงครอบคลุมทุกพื้นที่แม้สถานการณ์ปัจจุบันเริ่มคลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติพร้อมเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อวางแผนแก้ไขให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาโดยมุ่งเน้นการเร่งระบายน้ำกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำรวมถึงการเฝ้าระวังดินโคลนถล่ม
การเตรียมการของพื้นที่นะไม่ว่าจะเป็นทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามแผนป้องกันภัยเนี่ยเขาก็ช่วยกันเต็มที่ ในการที่จะในขั้นนี้ก็ผมทราบมาว่า ค่อยผ่อนคลายลง นะครับในในเรื่องของภัย แต่ไงก็ตามก็เตรียมตัวที่จะฟื้นฟูแล้วก็ช่วยเหลือเขาตามลำดับขั้นนะ
ขณะนี้ไม่ ยังไม่ได้
ด้านพันเอกวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกให้ทุกหน่วยเตรียมความพร้อมและติดตามข่าวสภาพอากาศไว้เป็นระยะเพื่อสามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีหากเกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกับการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา